พี่ชิวรับ
โอ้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 ย ชีต้าเตรียมรับนะ ไป
พี่ชิวรับนะ
นี่ใจเขาจะไม่แบ่งให้คนอื่นเล่นบ้างเลยเหรอ
ยืนรอมาตั้งนานแล้วเนี่ย
ใช่
เอา เล่นเลยเหรอพี่นึกว่ายืนให้กำลังใจเฉย
ถ้าไม่เล่นอ่ะจะมายืนรอมั้ง
ใช่ ยืนซะเมื่อยแล้ว
พี่ชิวให้เจ๊กับน้องเล่นมั่งเหอะเราตีกันนานแล้ว
มาเล่นดิ
แม่ก็ให้ยืนรอตั้งนานมาซีซ่าเตรียมตัวรับนะ
มาดิเจ๊เดี๋ยวจะตีขึ้นไปดวงจันทร์เลย
ดวงจันทร์ก็มาชีต้า
ดีนะไม่ตีไปโดนพระอาทิตย์อ่ะ
ทำอะไรกันอยู่ลูก
ตีกอล์ฟอยู่แม่
เฮ้ยไม่ใช่เขาเรียกว่าปิงปอง
ปิงปองเหรอ แทนแทน
แม่ตลกนะเราอ่ะโตขึ้นไปอ่ะเดี๋ยวจะพาไปเล่นตลก ชีต้าชิว
มีอะไรกันแม่
ไม่มีเลยไม่ไปแล้ว
มองพี่ทำไมไม่มีอะไรเหมือนกัน ไปแล้ว ไม่มีอะไร
มีอะไรกันหรอพี่
ไม่มีอะไร
ทำตัวไม่มีพิรุธกันเลย
แม่อันนี้เหรอ
ใช่ชิวขนเข้าบ้านเลย
หยุดก่อนทุกคน จะบังหนูทำไมกันเนี่ยหนูจะดูแม่กับพี่ชิวว่าจะทำอะไรกัน
ไม่มีอะไรน้องแม่กับพี่ชิวช่วยกันขนของเฉยๆ
ใช่ไม่มีอะไรเลย
เนี่ยนะไม่มีอะไร
ไม่มีอะไร
เนาะ ไม่มีอะไรเลย
ไม่มีอะไรก็ไปแล้ว ฮะมีพิรุธฮะ
ชิวเดี๋ยวเราอ่ะช่วยแม่ประกอบน้ำขิงกับชีต้าดูต้นทางไว้อย่าให้น้องเข้ามานะ
รับทราบ
ตามระเบียบครับ แม่ลุย
ไหน
ได้แม่
I'm not a joyride, a hit and run. I thought I loved you, you thought I was fun. I'm moving on down, down the road. Watch me as I go, watch me as I go. Should I look both ways before you cross me, baby? 'Cause I don't break for boys. I'm moving on, hey, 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 hey. I'm moving on, hey.
อยากรู้จริงๆเลยว่าเขาทำอะไรกันน่ะ ไปแอบดูดีกว่า โอ้โห รักษากันแน่นหนา
เฮ้ยเจ๊
เข้าห้องน้ำไม่ได้ เข้าข้างหลังก็ได้
เฮ้ย เป้าหมายออกจากพื้นที่อันตรายไปแล้ว
ไปชิวเสร็จแล้วน้ำขิงชีต้ามาช่วยขนไปเร็ว
ได้เลยแม่
เดี๋ยวแม่มาพวกเราอะเฝ้าไว้นะเดี๋ยวแม่ไปหากองไฟก่อน
Watch me as I go. Should I look both ways before you
อ้าว ไปไหนกันหมดเนี่ย
เสร็จแล้ว
เอ้า มีอะไรกันหรอ
มาซีซ่าแม่จะพาไปดูอะไรชีต้าไปปิดตาน้อง
ได้เลยแม่
ไป
ระวังสะดุดนะ
เตรียมตัวนะ เซอร์ไพรส์
เฮ้ยแค้มป์ปิ้งจิ๋ว นี่แหละน้องอยากได้มานานแล้ว
อยากได้อ่ะก็เข้าไปนั่งสิลูกไปเร็ว
ไป
I woke up feeling on top of the world, like nothing's ever gonna
เป็นไง
ชอบไหม
แจ๋ว
Feeling got me flying
นี่นะซื้อแล้วก็จะแบบไฟเป็นไง
I may never touch the ground.
เข้าไปเร็วเข้าไปเร็ว
เป็นไงเนาะ
สบายปะ
Be my birthday, but I just wanna celebrate. I just wanna celebrate, 'cause it's a good day, good life. I just wanna celebrate all night.